สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องมาอีกแล้วนะพี่นะสำหรับแผงจรวันนี้ก็หนึ่งชุดเหมือนเดิมครับพี่นี่ครับนะราคาเร้าใจนะพี่นะเริ่มต้นสองร้อย สามร้อยพี่นะพร้อมส่งทุกรายการไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเก็บเงินปลายทางเดียวพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับวันนี้บอกเลยว่าดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะครับหน้าพระที่หลากหลายเช่นเคยพี่นะครับลึกลับตับแตกเราก็มีนะครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับนะที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันพี่นี่ครับแน่นๆถาดนะครับแน่นๆถาดนะครับรายการแรกนะครับ วันนี้จะเร้าใจขนาดไหนนะครับรับชมไปพร้อมๆกันนะครับรายการแรกครับพี่นั้นนะครับเป็นพระปิตาครับพี่ สำหรับองค์นี้นะครับพระปิตาเนื้อสวยนะพี่นะน้ำเนื้อผงคุกรักครับพี่คราบทองยังเดิมๆอยู่เลยนะครับคราบทองที่ฝังอยู่ในซอกลึกนะพี่นะยังคงคราบความเก่าและคราบเดิมๆอยู่เลยพี่ สวยนะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่นะครับสวยสง่าผ่าเผย นะครับสวยสง่าผ่าเผยไขเดิมธรรมชาติเดิมพี่ นะครับไขเดิมแร่ธรรมชาติเดิม นะครับแหมสวยๆแบบนี้พี่นะครับจริงๆเลยไม่ควรพลาดนะ อ่าสวยๆแบบนี้จริงๆเลยไม่ควรพลาดนะครับราคาเบาๆแบบเร้าใจเลยดีกว่านะครับราคาเบาๆแบบเร้าใจเลยดีกว่าพี่นะครับพระปิตาเอาไป สามร้อยนะครับแหมรายการต้นๆนะพี่นะครับสามร้อยบาท อ่าองค์นี้พี่นะเดี๋ยวบางอย่างต้องขออนุญาตตัดออกจากถุงเนี่ยนะเพื่อเพิ่มความคมชัดลึกนะครับเออเพื่อเพิ่มความคมชัดลึกครับพี่นี่ครับนี่ครับพี่อันนี้จะเป็นอ่าชินราชหลังยันนะพี่นะอาจารย์เจ๊กวัดเขาแดงครับพี่เนี่ยนะอาจารย์เจ๊กเขาแดง นะครับก็เป็นพระสายใต้เนี่ยนะซึ่งคงความเก่าและความสม่ำเสมอด้วยความงามอันอย่างยิ่งเลยพี่เอ้ยนะครับองค์นี้งามมาก นะนะองค์นี้งามมากไม่ได้งามธรรมดานะพี่นะงามงาม พระสวยจริง นะพระสวยจริงพี่องค์นี้นะ เอ่อสำหรับองค์นี้นะครับใครไวใครได้แล้วกันสามร้อยอาจารย์เจ๊กนะสามร้อยบาทอาจารย์เจ๊กสามร้อยพระปิตาสายใต้เลยเหมือนกันพี่เนมินาพัทลุงนะครับพัทลุงจ๋าแนวนะพระดูง่ายสบายตา นะครับพัทลุงจ๋าพระดูง่ายสบายตานะครับช่อเดิมตะไบเดิมความเก่าความแห้งเดิมๆนะครับช่อเดิมความเก่าความแห้งเดิมๆนี่พี่นะพัทลุงจ๋าสามร้อยบาทนะครับแบ่งปันกันไปพี่นะครับองค์ต่อไป เอ่อนี่ครับพี่เนี่ยวันนี้จะเป็นเอ่อพนมรอกนะครับนะโอ้โหดูความเก่าแล้วกันพี่นะพนมรอกนะนะครับธรรมดาเราไม่เอาพี่เราชอบแบบเขาเรียกอะไรนะครับนะอันนี้พระเก็บจริงเก่าจริงพี่นะนะกรุพนมรอกนะล่าสุดเลยพี่เอ้ยถึงแตกกุออกมานะครับนะนี่พระเดิมๆไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้นพี่เดี๋ยวดูพระเราดูพื้นผิวนะพี่พี่ลองสังเกตพื้นผิวนะพี่นะธรรมชาติคราบร่องรอยในการหล่อนี่คือพระหล่อโบราณถูกต้องอย่างยิ่งนะครับนี่คือร่องรอยการหล่อโบราณพี่นะครับถูกต้องอย่างยิ่งเลยพี่รอยตะไบเดิมๆ นะครับร่องรอยตาใบเดิมๆเลยเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับพนมลอกเนี่ยโอ้ยใครไวใครได้นะครับนะใครไวใครได้พี่เทพเจ้าจีนนะครับเทพเจ้าจีนนี่พี่ดูเนี่ย อันนี้เอาสองร้อยนะครับอ่าเทพเจ้าจีนนะ สองร้อยบาท เนี่ยพี่พระแบบนี้จริงๆเลยไม่ต้องกลัวเก๊พี่ไม่มีเก๊อยู่แล้วนะครับนะเป็นเออเขาเรียกอะไรเนื้อชินตะกั่วอาบทองแดงนะครับเนื้อชินตะกั่วอาบทองแดงพี่ ไม่ต้องกลัวเก๊พี่พระแบบนี้ไม่มีอยู่แล้วนะครับนะคืออาจจะเป็นเทพเจ้าที่เขาหล่อขึ้นมาพี่นะนับตามเออเขาเรียกอะไรสร้างศาลเจ้าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับนะพี่พี่ลองดูนะเอาสองร้อยนะครับใครมีความรู้ความเชี่ยวชาญผมบอกเลยจัดได้จัดเลยนะครับจัดได้จัดเลยพี่นะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่ ปู่สุขปากคลองมะขามเท่า เห็นไหมดูรอยจานเนี่ย สวยจริงรอยจานเดิมสามร้อยบาทปู่สุขปากคลองมะขามเท่าสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้ไม่ธรรมดานะนี่นะนะหลวงพ่อดำนะครับหลวงพ่อดำก็พี่พระสายใต้นะครับปีหนึ่งหกด้วย นะครับเออปีหนึ่งหกด้วยนะครับนะโอ้โหบอกเลยว่าพุทธคุณนะครับนะกระโดดออกจากมือพี่นะครับปัตตานีจ๋านะครับเออปัตตานีจ๋าวันนี้พระสายใต้เยอะนะ นะครับวันนี้พระสายใต้เยอะมากเอาสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อดำนะพ่อดำสามร้อยอุปประคุตนะครับวันนี้ผิวเดิมครับพี่ข้าวเหือข้าวใครเดิมๆเลยนะครับนะ อุปประคุต นะครับสำหรับอุปประคุตองค์นี้นะครับนะผมบอกเลยว่าเนื้อเขาจัดมากนะพี่นะเนื้อจัดจ้านโดดเด่นและไม่เหมือนใครนะครับเนื้อจัดจ้านโดดเด่นและไม่เหมือนใคร เนี่ย อันนี้เดิมจริงนะครับเดิมจริงองค์นี้เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็ชูชกไม้แกะเก่านะครับนะนี่เป็นร่องรอยการแกะนะพี่นะครับแกะไม้พี่นะครับเก่าๆเลย นะครับนะเก่าๆเลยพี่เป็นชูชกนะครับเป็นชูชกเอาสามร้อยแล้วกันพี่ไม้เก่าๆอยู่ในเลี่ยมนะครับไม้เก่าๆอยู่ในเลี่ยมเอาสามร้อยบาทนะครับชูชกนะพี่เนี่ยอย่างเงี้ยน่าเก็บนะจริงๆเลยแบบเนี้ยน่าเก็บเลยพี่สามร้อยนะครับสามร้อยองค์ต่อไปครับพี่เนี่ยครับองค์นี้จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญแมงกะบี้นะครับนะหลวงพ่อเดิมครับพี่อันนี้พระสวย นะต้องใช้คำนี้เลยพี่องค์นี้พระสวยนะนะหลวงพ่อเดิมโอ้โหพี่เอ้ยนะดูเนื้อดิ นะครับแล้วดูเนื้อดินะครับหลวงพ่อเดิม เนี่ยสวยจริงนะ นะครับนะสวยจริงนะพ่อเดิมโอ้โห นะครับนะพ่อเดิมองค์นี้เอาสามร้อยอยู่ในตลับเลยพร้อมใช้พร้อมแขวนนะครับนะพร้อมใช้พร้อมแขวนองค์นี้พี่นะชินราชหลวงพ่อมนคลองสิบสองนะฮะชินราชหลวงพ่อมนคลองสิบสองนะครับนะคลองสิบสองที่ธรรมดาที่ไหนแล้วพี่ดูเนื้อดิดูมวลสารดินะพี่พี่ลองดูเนื้อแล้วดูมวลสารดิพี่คลองสิบสอง คลองสิบสองนี่เป็นคลองที่ไม่ธรรมดานะพี่นะดูเนื้อน้ำเนื้อหามวลสารท่านในพี่นะจะบอกเลยว่าจัดจ้านอย่างยิ่งเนี่ยฮะจัดจ้านอย่างยิ่งเนี่ยครับหลวงพ่อมนอ่านี่ครับพี่สองสี่หกสามเนี่ยครับสองสี่หกสามเนี่ยครับสองสี่หกสามองค์นี้ด้านหลังบอกเลยว่าความเก่าที่ไม่ธรรมดา แหมราคาและจับต้องได้ต่างหากสามร้อยบาทนะครับ ลากยาวไปเลยพี่นี่ครับองค์นี้อยู่ในเลี่ยมเดิมนะไม่ได้แกะเลยนี่ดูดิดูดูดูผิวพรรณนี่นะพี่ดูผิวพรรณแล้วพี่ดูข้าวธรรมชาติเนี่ยเป็นไง เป็นไงอันนี้เนื้อแก่เข้าสุกใช่ไหมที่เขาเรียกว่าเนื้อแก่เข้าสุกแก่กล้วยแก่อะไรกันพี่นะนะมวลสารเออเขาเรียกมวลสารหลักๆเขาเยอะนะ จริงๆเลยจะมีพวกปูนเปลือกหอยดิบปูนเปลือกหอยสุกปูนเพชรนะครับนะดินหลักเมืองในวิดาดินสอพองดินโป่งเหลืองเข้าสุกต่างแห้งนะครับโอ้โหหลากหลายพี่ก้านทูบนะครับผงปูนเพชรทรายขาวเอ้ยทรายแก้วทรายขาวทรายแก้วนะครับนะกรวดเทาและก็เม็ดพระธาตุนะครับโอ้นี่ได้ผมเล่าแบบว่าเป็นหลักการนี่นานเลยนะนะจริงๆเลยนานเลยล่ะนะพี่นะส่วนผสมสมเด็จเยอะมากนะครับบางทีผมก็จำได้บ้างไม่จำไม่ได้บ้างนะพี่นะนะปาปนกันไปองค์นี้เนื้อสวย ไม่ได้แกะจากเลี่ยมเลยองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขหนึ่งนะขอสี่ร้อยพระสวยจริงนะครับโอ้หนึกเลยอะนะครับผมส่องให้ดูพี่ก็ยังเห็นเลยเนี่ยพระแม่งหนึกๆเลยอะ นะครับมือแบบว่าพระเราเดิมธรรมชาติเลยพี่เนี่ยคัดไปพร้อมกันนะพี่นะสนุกเร้าใจแน่นอนนะครับหมายเลขหนึ่งขอสี่ร้อยนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับนะขอสี่ร้อยบาท หมายเลขหนึ่งสี่ร้อยนะครับนะต่อเนื่องกันไปเลยพี่แนวนี้จะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับคล้ายๆแบบเป็นพวกลพบุรีทรงเครื่องอะไรประมาณนี้พี่เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะหลังลายผ้า นะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับหลังลายผ้า พระเราเก่าจริงนะครับเออพระเราเก่าจริง หลังลายผ้าสามร้อยโอ้โหราคากระซิบเลยพี่สามร้อยไม่มีอีกแล้วนะนะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะนะครับราคากระซิบเลยพี่สามร้อยบาทนะครับ องค์นี้พี่นะองค์นี้ผมก็ชอบนะจริงๆเลยเป็นชะลูดหลวงปู่บุญนะครับไม่ใช่พิมพ์ชะลูดไหม เป็นพิมพ์ชะลูดหรือเป็นพระอาจารย์เออเป็นพระชายพิมพ์อะไรแต่เจ้าของเดิมบอกเป็นพิมพ์ชะลูดใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่นะแต่รู้เราไปหลวงปู่บุญแน่นอนนะครับเป็นของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแน่นอนพี่ องค์นี้เอาเอาเท่าไหร่ดีอะเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะครับปู่บุญวัดกลางบางแก้วสามร้อยสามร้อยแล้วก็นะครับนี่เลยพี่นะครับเหรียญ ขออนุญาตแกะนะครับแกะพี่พี่ได้รับชมนะพี่นะนะเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่น กิ๊บเลย เห็นไหมเหรียญอาจารย์ฟั่น นะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรครับพี่นะครับอาจารโรหูเหรียญกิ๊บเลยพี่ดู นะครับเหรียญกิ๊บเลยดูเนื้อด้านหลังเนี่ย นับด้านหลังฟอนต์ตรงสือเอ่ยความเก่าความแห้งนะครับนะด้านหลังนะพี่นะนะความเก่าความแห้ง นี่ นะองค์นี้เอา สามร้อยบาทนะครับนะสามร้อยบาทนะครับไปต่อดิพี่นะครับเออไปต่อดิองค์นี้เลยเนี่ยองค์นี้บอกเลยว่าปึกมากนะครับองค์นี้บอกเลยว่าปึกมากพี่ดูเนื้อเนี่ย แม้ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเนี่ยนะครับดูเนื้อดูพิมพ์และดูทรง เห็นไหมนี่ดูเนื้อเนี่ย บึกมาก นะครับปึกมากดูเนื้อเนี่ย อันนี้เป็นพระรูปแบบรูปทรงแบบยอดขุนพลนะนะจริงๆเลยรูปแบบรูปทรงเป็นยอดขุนพลในพี่นะอาจจะเป็นทางภาคเหนือหรือเปล่านะองค์นี้ต้องใช้คำว่าอาจจะเป็นทางภาคเหนือหรือเปล่าพี่นะแต่พระเขาจริงๆเลยพระแบบเดิมๆมากเลยนะ เอา เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทเอาแบ่งปันกันไปนะครับนะแบ่งปันกันไปองค์ต่อไปนะครับเหรียญสำหรับเหรียญนี้นะพี่นะนะเป็นเหรียญของหลวงพ่อจงนะครับเหรียญหลวงพ่อจง แนววัดหน้าต่างนอก แนวเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นี่ดูด้านหลังนี่สองสี่แปดห้า แนวเหรียญนี้นะพี่นะครับสองสี่แปดห้า แนวสองสี่แปดห้าอ่าต้องใช้คำว่าสไตล์พระเดิมมากแนวสไตล์พระเดิมมากพี่เห็นไหมพ่อจงสองสี่แปดห้าเสมาเล็กเนาะนะครับที่เขาเรียกกันนะเสมาเล็กผิวพรรณไม่ต้องพูดถึงพี่อันนี้คือไม่ได้แกะนะแนวนะคาบเหือคาบใครคาบกระแสเหรียญเห็นไหมคาบจ้ำแดงนะครับเขาขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเขาขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้วครับพี่นะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเหรียญนี้เอาสามร้อย นะครับเหรียญนี้เอาสามร้อยบาทนะครับองค์ต่อไป นะครับองค์ต่อไปจะเป็นเหรียญของ นะครับไม่ได้เป็นของหลวงพ่อเงินนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่ เหรียญล่มดำพี่นะครับเนื้อเหรียญเสมา หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ดูเนี่ยด้านหลังนี่พี่นะวัดดอนยายหอมพี่อันนี้เป็นของนครปฐมเนี่ยพี่นะเอ่อนี่ครับอันนี้ก็ปีสองเจ็ดเนาะปีที่เอาสองร้อยนะเหรียญนี้นะพี่นะวัดดอนยายหอมเอาสองร้อยบาทนะครับเหรียญแท้นะดูง่ายๆเลยผิวสวยกลิ๊กเลย สองร้อยนะครับปีสองเจ็ดเอาสองร้อย สองร้อยก็องค์นี้พี่แนวองค์นี้ก็พระสวยแนวแนวพิมพ์โพย้อยๆด้านหลังเป็นตัวยันแบบเนี้ย ยันแบบนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะแนวแนวลักษณะยันคล้ายๆคุณแม่บุญเรือนแนวลักษณะยันคล้ายๆนะของคุณแม่บุญเรือนแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะนะไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะวอฟออะไรเนี่ยนะพี่นะใครดูเป็นเข้าไปแล้วกันนะพระแบบนี้พระสไตล์เดิมๆเอาสามร้อย สามร้อยบาทเดียวพี่ร่องรอยการกดพิมพ์เนื้อเหนอะในพี่นั้นนะครับองค์นี้ต้องใช้คำว่าเข้าตำรับตำรานะ นะครับเออองค์นี้ต้องใช้คำว่าเข้าตำรับตำราเลยพี่ไม่ค่อยได้เจอนะครับไม่ค่อยได้เจอเจอ เอาไป สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะครับนะสำหรับองค์ต่อไป นะครับสำหรับองค์ต่อไปนะครับเอาเป็นเสือ นี่ครับพี่เสือ แนวนะเสือเก่าๆอันล้าวรั่นนะครับอ่าเสือเก่าๆอันล้าวรั่นเลยพี่นะครับพี่พี่ดูปากดูตาดูหูนะครับนะเห็นไหมนี่รอยจานนะพี่จานยันกอย่าในไม่ได้รื้อรือยันกอย่านี่คือลงไปในเนื้อหมดแล้ว เสือนี่เก่ามากเก่าและแห้งด้วยพี่เห็นไหมเห็นไหมเก่าและแห้งด้วยพี่แนวหลังพาด แนวหลังพาดแบบนี้เอาเสือได้พี่นะครับเสือขอ แนวนะเสือขอ เก้าร้อยบาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่เนี่ยครับเอ่อองค์ต่อไปนะพี่นะนะครับองค์นี้เลยดีกว่าเนี่ยครับพระสมเด็จเนื้อเก่าเนื้อแกร่ง นะครับนะเนื้อเก่าเนื้อแกร่งเห็นไหม เนี่ยพี่ลองดูเนื้อนะโอ้โหแกร่งแห้ง แนวนะฮะพี่ลองดูเนื้อแนวนะผมต้องใช้คำนี้เลยพี่เก่าแกร่งได้แห้งเหลือเกินแนวนะสวยมากพี่เนื้อองค์นี้ เห็นไหมด้านหลังจะเป็นหลังกระดานพี่ นี่ครับหลังกระดานแบบผิวๆเห็นไหมนะครับด้านกระดานต้องเก่าพี่แนวไม่ใช่ร่องกระดานกดมาเมื่อวานนี้เมื่อไหร่แนวนะกระดานต้องเก่าเก่าได้กลืนลึกเห็นไหมนะกลืนลงไปในซึมลงไปในเนื้อพระเลยไหม นะครับกลืนจะเป็นพื้นเดียวกันกับเนื้อพระแล้วเห็นไหมรอยกระดานมันต้องพลิ้วจริงนะครับนะไม่ใช่กระดานแบบกระด้างนะครับแล้วองค์พระบางไม่หนา นี่เข้าดับตำรับตำราเลยนะนะครับนะเนื้อปูนตัวหอยพี่ หมายเลขสองสามร้อยบาท นะครับองค์นี้นะพี่นะนะครับขอสามร้อยบาทนะครับหมายเลขสองนี่เนื้อสวยพี่แก่ปูนเปลือกหอยนะครับนะน่าจะมองกันออกนะผมเชื่อว่าพี่ๆน่าจะมองกันออกครับพี่นะครับหมายเลขสองเอาสามร้อย นี่ครับสามร้อยบาทชินราชอินโดจีนครับพี่นะครับเนื้อสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะนะครับอ่าเนื้อสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะพี่นะพิมพ์ต่อ นะครับองค์นี้สังเกตได้ว่ามีรอยเส้นฉลากเห็นไหม เป็นเส้นเลยเนี่ย เห็นไหมมีรอยเส้นฉลากมีรอยร่องรอยเนื้อเกินนะครับนะเนื้อสวยมากพี่ ร่องรอยตะไบธรรมชาติ เห็นไหมร่องรอยการแต่งเส้นฉลากเนี่ยแล้วเขาจะมีเนื้อเกินเวลาเทนะครับได้ดูก้นเนี่ย เนี่ยพี่พื้นผิวเดิมๆในราคาสามร้อยบาทผมบอกเลยว่าจับต้องได้แน่นอนองค์นี้เนี่ยนะในราคาสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็องค์ต่อไปนะครับเอาหลวงพ่อเดิมได้ไหมนะครับนะขออนุญาตตัดออก นะครับอ่าขออนุญาตตัดออกนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิม เนื้ออัปปาก้าพี่นะครับเนื้ออัปปาก้านี้น่าจะเป็นพิมพ์ A ไม่พิมพ์ A ก็พิมพ์ B อะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้า สวยจริงพี่นะครับเนื้อสวยจริงพี่อัปปาก้านะครับดูรอยจานเด เห็นไหมดูรอยจานนี่พี่สามร้อยบาทราคานี้ไม่ขยับได้ไงเออสามร้อยบาทราคานี้ไม่ขยับได้ไงพี่นะครับพ่อเดิมเอาสามร้อย นะครับเนื้ออัปปาก้าแล้วก็องค์นี้นะครับนะต้องตัดออกให้หมดอะพี่นะครับที่ซีนมาเนี่ยนะครับผมจะตัดออกให้หมดแหละนะครับองค์นี้จะเป็น น่าจะเป็นของเอ่อหลวงพ่อยิวพี่นะนะพ่อยิววัดแคครับพี่นะครับสองสี่นะครับนะสองสี่กว่านะครับนะอันนี้เป็นพระชัยนะครับป้อมใหญ่หลวงพ่อยิววัดเอ่อนะเอ่อหลวงพ่อยิววัดแคนะครับนะองค์นี้ โอ้โหพระแบบนี้พี่นะพระสองสี่หกกว่านะ นี่ เนี่ยครับอันนี้เป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่นะปู่บุญก็มีป้อมใหญ่พ่อยิวก็มีป้อมใหญ่พี่ ดูยังเก่าเนื้อแบบไปปึ๊กเลย เห็นไหมนี่อีกหนึ่งองค์ก็พี่เปื้อนกาวมาเนี่ยมาแบบนี้เลยเนี่ย แกะออกจากกรอบนะครับนะบางทีเขาเลี่ยมเปื้อนกาวมาผมก็ไม่ได้งัดเห็นไหมเนี่ย เอาสี่ร้อยนะพ่อยิวสี่ร้อย เชื่อผมด้วยว่าราคานี้ไม่มีแล้วนะเนี่ยครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะเนี่ยครับองค์ต่อไปครับพี่นะองค์นี้เป็นวัดเกตบรงกูครับพี่เนี่ยครับนะอาจจะเป็นกุเอ่อวัดกลางคลองข่อยหรือเปล่าพี่เนี่ยใช่ไหมกูวัดกลางคลองข่อยหรือเปล่า โอ้ยเนื้อพี่ เห็นไหมพี่พี่มองเห็นเนื้อไหมเนี่ยครับเนื้อเขาจัดจ้านจริงนะครับเนื้อเขาจัดจ้านจริงพี่นะครับคราบทองเดิมๆเลยซึมลึกลงไปในเนื้อพระนะครับคราบทองเดิมๆซึมลึกลงไปในเนื้อพระอย่างชัดเจน นะครับด้านหลังก็พี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นรอยเหมือนรอยอ่าสมเด็จทับกันอยู่เห็นไหมเหมือนเป็นรอยสมเด็จทับกันอยู่พี่ดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อดูเม็ดมวลสารดิ เนี่ยพี่พี่ลองดูนะดูเนื้อและดูเม็ดมวลสารดิพี่ เนี่ยครับนี่ดูเนื้อเนี่ยโอ้ยไงเนี่ยครับนะองค์นี้เอาสามร้อยบาทเดี๋ยวพี่วัดเกตหมายเลขสาม นะครับวัดเกตหมายเลขสามเอาไปสามร้อยบาทนะครับนะหมายเลขสามเอาไปสามร้อย นะครับหมายเลขสามสามร้อยแล้วก็องค์นี้พี่ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อในพี่นะหลวงพ่อทบครับพี่นะเป็นรูปหล่อลอยองค์เนื้อแบบอย่างโหดนะครับนะเออเนื้ออย่างโหดเหมือนโกรธใครมาพี่เนื้อโหดมาก เห็นไหมเนื้อเดิมๆเลยพี่เห็นไหมนะครับร่องรอยการหล่อโบราณธรรมชาติคราบสาที่ขึ้นมาเป็นฝ้าฝ้าฝ้านะครับคราบสาแดงที่ขึ้นมาเป็นฝ้าฝ้าฝ้าเลยไหม สวยจริงนะครับนะเออสวยจริงครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับเอา สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทพี่รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อทบสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับนะองค์ต่อไปนะพี่นะในองค์นี้เลยโอ้โหนี่เนื้อสวยพี่กูเก่านะครับกูเก่าครับพี่พระคงเนี่ยพี่นะอาจจะไม่สวยเด้งๆโพเด้งๆเหมือนเขาแต่เราบอกเลยว่าเนื้อองค์นี้เร้าใจสุดๆนะครับบอกเลยว่าเนื้อองค์นี้เร้าใจสุดๆครับพี่พี่ดูเนื้อซะก่อนเนี่ยพี่นะเออดูเนื้อก่อน นี่เนื้อจัดๆแบบนี้พี่ เนี่ยครับไม่ได้มีบ่อยๆอันนี้เป็นกูเก่าเนี่ยครับเอาสามร้อยพระคงสามร้อย เนี่ยพระคงสามร้อยองค์ต่อไปครับพี่เนี่ยครับองค์นี้จะเป็นเออเขาเรียกอะไรนะอุ้มบาทอะพี่นะพระชายอุ้มบาทเนี่ย ดูกระแสดิ คูราคาสามร้อยพี่นะไม่มีแล้วไหนพี่นะอันนี้เอาแบ่งให้เออเอามาแบ่งให้เฉย เนี่ยพี่ดูกระแสดิ เนื้อเขาสวยจริงเนี่ยครับเออเนื้อเขาสวยจริงมีร่องรอยการตกแต่งตะไบค่าความเก่าธรรมชาติดิวช่อด้านล่าง สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับอันไหนแบ่งได้แบ่งหมดพี่วันนี้มาเพื่อแบ่งนะครับนะมาเพื่อแบ่งโดยเฉพาะนะครับองค์ต่อไปเอ่อสำหรับองค์ต่อไปนะพี่นะนะเป็นองค์นี้โหนี่เป็นรูปหล่อลอยองค์นะพี่นะหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยพี่ พ่อสงฆ์ เนี่ยพระธรรมชาติพระเดิมๆเลยพี่เนี่ยพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยเนี่ยพ่อสงฆ์เอาสามร้อยแนวสามร้อยบาทหลวงพ่อสงฆ์เนี่ยครับนะเออพ่อสงฆ์เอาสามร้อย อ่าพ่อสงฆ์สามร้อยพระปิตาเอ่อถักเชือกพี่เนี่ยพระปิตาถักเชือกเก่าแน่นอนพี่เนี่ยนะไม่ใช่เก่าธรรมดานะเก่าเก่าเนี่ยอ่าเก่าเก่าครับพี่เนี่ยพระปิตาตรงนี้นะ เป็นพระปิตาเนื้อตะกั่วด้านในแล้วถักเชือกปิดไว้แบบนี้นะพี่นะนะปิดไว้เดิมๆเนี่ยปิดไว้เดิมๆเลยพี่เอาสามร้อยบาทเนี่ยครับสามร้อยบาทนะพี่นะเบาๆบางๆพี่แบ่งปันเนี่ยครับสามร้อย เออสามร้อยก็พักกิ่งมาพร้อมเชือกที่เขาแขวนเขาใช้เลยพี่เนี่ยครับข้ามเหือข้ามอะไรติดอยู่ด้านในชัดเจนมากนะครับอันนี้เป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์ใช่ไหมพี่หน้าตาแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นของวัดสุทัศน์ เนี่ยวัดสุทัศน์จ้ะพี่ดูด้านหลัง อืมดูดูเนื้อดูรอยข้ามความเก่าด้านหลังเนี่ยเนี่ยครับดูเนื้อและดูร่องรอยข้ามความเก่าด้านหลังนี่พี่เนี่ยนะองค์นี้เป็นพระกิ่ง วัดสุทัศน์ นะครับพระกิ่งวัดสุทัศน์ครับพี่นี่ครับนี่นี่นี่ดูก้นนี่นี่ก้นมีสัญลักษณ์ตอกไว้ด้วย สามร้อยบาทเนี่ยพระกิ่งเอาแบ่งให้อะพี่เอาสามร้อยเนี่ยพระกิ่งสามร้อยแล้วก็เหรียญ สำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อเต๋คงทองพี่เนี่ยครับนี่ดูดูความคมเนี่ย เหรียญลมดำแห้งๆเลย กิ๊บเลย นะครับกิ๊บเลยเนี่ยนะรมดำเดิมๆเลยพี่ไม่จัดได้ไงเจาะปิ้นเจาะเดิมเจาะธรรมชาติราคาสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทนะครับจัดได้จัดไปนะพี่นั้นนะครับ แสยิดครับพี่นะครับหลวงปู่ภูครับพี่ อุ้ยเนื้ออย่างเดิมอ่ะเห็นไหมดูคราบเนี่ย ไม่ได้แกะออกมาเลยพี่นะไม่ได้แกะออกจากกรอบมาเลยดูเนื้อเนี่ยนะพี่พี่ลองดูเนื้อนี่นะครับนี่ขูดคราบนะพี่นะนะคราบความเก่าแล้วดูพี่ดูคราบเหือคราบอะไรที่จับติดพื้นผิวพระอยู่ดิ พระได้ธรรมชาติมาแบบนี้ผมก็จัดให้แบบนี้เลยแซยิดเอาสามร้อยเผื่อพี่นายชอบนะเผื่อพี่นายชอบสามร้อยบาทนะครับองค์นี้นะแซยิดสามร้อย นะครับแซยิดสามร้อยแล้วก็เหรียญครับพี่เนี่ยสำหรับเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพิมพ์เข่ารอยนะครับนะดูเข่าดิเขาจะนูนๆออกมาเป็นตุ่มๆเลยพี่นะครับดูคราบความเก่าและดูเข่าที่รอยออกมานะครับนะมาเป็นตุ่มๆเลยดูเนื้อด้านหลังเนี่ย เห็นไหมธรรมชาติเนื้อด้านหลังเป็นอย่างไรนะพี่นะนะโอ้โหบอกเลยว่าจัดจ้านสุดๆนะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับจัดจ้านสุดๆเลยพี่สามร้อยบาทนะครับเส้นคอคมๆนะครับอย่าพลาดโดยเด็ดขาดราคานี้สามร้อยบาทนะครับ เหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อแดงวัดเขาพระไดอิฐครับพี่นะครับดูเนื้อเนี่ย พ่อแดงวัดเขาพระไดอิฐครับพี่นะครับอันนี้ออกปีอะไรอะพี่เนี่ยเมื่ออันนี้ออกปีอะไรอะโอ้แต่เนื้อสวยอะ ไม่ทราบปีแต่ทราบแบบว่าเนื้อสวยมากพี่นะครับหน้าตานี่หน้ารุ่นแรกเลยเนี่ยนะเออหน้ารุ่นแรกเลยนะดูรอยเจาะดิเจาะปิ้นเจาะเดิมเจาะธรรมชาติอะพ่อแดงเอาสามร้อยพ่อแดงวัดเขาพระไดอิฐนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยบาทราคานี้กระชุ่มกระชวยหัวใจเหลือเกินในพี่นะแบ่งปันกันไป นะครับองค์ต่อไปเอ่อสำหรับองค์ต่อไปพี่นะเป็นองค์นี้เลยองค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับเออองค์นี้ก็เนื้อสวยนะพี่นะเป็นเนื้อเมฆพัดครับพี่นะครับสังกระจายพิมพ์วัดสุทัศน์เนื้อเมฆพัดเคยเจอหรือเปล่านะครับเนื้อเมฆพัดเคยเจอหรือเปล่าพี่เนี่ยนะไม่ได้เจอบ่อยๆเออไม่ได้เจอบ่อยๆพี่เนื้อสวยมาก องค์นี้เอาเอาเท่าไหร่ดีอะเมฆพัดเก่าๆเนี่ย สามร้อยเนี่ยครับอ่าสามร้อยบาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่เนี่ยครับสำหรับองค์ต่อไปนะพี่นะเป็นชินสีนะพี่นะนะครับชินสีพิษณุโลกครับพี่เนื้อชินเงินแหมนี่ดั้งเดิมจริงๆนะชินสี ชินสีเอาสี่ร้อยบาทนะครับนะใครไวใครได้ครับพี่อยู่ในเลี่ยมเดิมๆเลยหน้าคล้ายๆพระพุทธชินราชนะพี่นะนะเออชินราชใบเสมาแต่นี่เป็นชินสีเขาจะมีซุ้ม นี่ด้านหลังครับพี่นะพี่ดูภาพนี่นี่ชินเงินนะนะครับสี่ร้อยบาทนี่ราคาชินเงินนะเนี่ยนะครับเบาๆไปสิพี่อ่าเบาๆไปสิพี่สี่ร้อยบาทนะครับเนื้อชินเงินพี่ บางๆแบ่งให้พี่เอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยแล้วก็องค์นี้พี่เนื้อองค์นี้จะเป็น สมเด็จวัดระฆังนะครับอ่าสมเด็จวัดระฆังครับพี่หูดูเฮ้ยไม่ใช่แล้วนี่น่าเป็นสองคลองเปล่าฝากกูเปล่านะครับดูดินั่นไงนั่นจริงๆด้วยพี่สมเด็จสองคลองครับพี่นะวัดระฆังฝากกูครับพี่ พิมพ์วัดระฆังเลยแต่องค์นี้พี่นะเป็นวัดระฆังเขาเรียกว่าวัดระฆังฝากกูอันนี้เป็นสองคลอง สวยพี่ พระมีในตำรับตำราวแล้วเนื้อสวยมาก เห็นไหม สวยมากครับพี่เนี่ยพระมีในตำรับตำราอยู่แล้วอ่ะนี่ดูเนื้อเนี่ย โหไม่มีหรอกพี่แนมนานๆจะเจอสักองค์เนี่ยมือนานๆเราจะได้มาสักองค์พี่พระที่ชัดเจนและดูง่ายเลยเนี่ย ดูคาบดิ เอาสี่ร้อยนับหมายเลขสี่ นะครับหมายเลขสี่สี่ร้อยบาทนะครับขออนุญาตหยิบซองพี่ นะครับเออขออนุญาตหยิบซองพี่หมายเลขสี่ นะครับหมายเลขสี่สี่ร้อยบาท หมายเลขสี่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทเดี๋ยวไปกันต่อครับพี่เนี่ยครับกับองค์ต่อไป นี่เลยพี่ เนี่ยพี่ดูไข่ดูธรรมชาติ เห็นไหมพี่ดูไข่ดูธรรมชาติดูคราบทอง เห็นไหม นี่ครับพี่นี่คือไข่และธรรมชาติและคราบความเก่านะครับนี่คือไข่ธรรมชาติและคราบความเก่านี่ดูในเนื้อแห้งแห้งจนลั่นอ่ะนะครับแห้งจนลั่นเลยพี่องค์นี้ไม่ค่อยได้เจอนะนะครับพิมพ์พระรอด นะครับเออพิมพ์พระรอดเดี๋ยวพี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดเนื้อสวยมากพี่ดูคราบน้ำว่านดิ ดูคราบน้ำว่านดูคราบไข่ว่านที่ขึ้นดินี่ดูด้านหลังเนี่ยมาเป็นฝ้าเลยเนี่ย นี่ดูคราบเขาเนี่ย เอาไปหกร้อยบาทไม่ได้เจอแน่นอนพี่ไม่มีอีกแล้วใครไวใครได้ดูรู้เสียบธรรมชาติเลยเนี่ย หกร้อยบาทเนี่ยพระร่วงรายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่เนี่ยเป็นพระร่วงหลังรางปืนครับพี่เนี่ยเนื้อตะกั่วออกจะเป็นสนิมแดงเลยนะดูคราบฝ้าคราบไข่คราบธรรมชาติเนี่ยนะพี่พี่ลองดูคราบฝ้าคราบไข่และคราบธรรมชาติเนี่ยนะร่องรอยการลงกุที่ชัดเจนดูหน้าดูตาดิ ร่องรอยการลงกุที่ชัดเจนและเป็นธรรมชาติ ไม่มีอีกแล้วนะเนี่ยแนวหลังรางปืนพี่สุโขทัย สุโขทัยจ๋าเนื้อแบบนี้นะบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนเอาห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะ เนี่ยหลังรางปืนพี่พระสวยๆเดิมๆหน้าเก็บหน้าเอาไว้ส่องเอาไว้เชยชมห้าร้อยบาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆใครสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยพี่นะนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ